สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาเสนอแนะในเรื่องของ เครื่องกลไฟฟ้า1นะครับ Electrical Machine รหัส 301042003 นะครับ วิชานี้นี่จะอยู่ในระดับปวสนะครับ แผนกวิชาช่างไฟฟ้า รหัสนี้ถือว่าเป็นรหัสใหม่นะครับ เป็นหลักสูตรปวส ล่าสุดเลยนะครับนะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าวันนี้จะเสนอแนะในเรื่องอะไร สำหรับเครื่องกลไฟฟ้า1นะครับ ในคำอธิบายรายวิชาเนี่ยจะพูดถึงเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรง มอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงและก็หม้อแปลงนะครับมีอยู่3หัวข้อใหญ่ๆนะครับ จะพูดถึงในเรื่องของ DC นะครับ DC Direct Current นะครับ สำหรับหน่วยที่1หรือบทเรียนที่1เนี่ย ก็จะพูดถึง เครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ เครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรงมีรายละเอียดอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับ เครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรงเนี่ย Direct Current Generator นะครับ ในจอนะครับก็จะเป็นรูปของ เครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรง ในรูปนี้ก็จะมี รายละเอียดนะครับมีชื่อต่างๆของส่วนประกอบเพราะฉะนั้นหน่วยนี้ก็จะพูดถึงโครงสร้างและส่วนประกอบของเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรง นะครับ ตามนี้เนี่ยก็มีชื่อหลักๆกันนะครับเดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง นะ yoke ครับตัวนี้เมาส์ชี้นะครับ yoke field pole ครับ lug brush นะครับ shaft นะครับ commutator feed field winding armature แล้วก็ conductor นะครับ ชื่อเหล่านี้เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง นะครับ ทีนี้ เนื่องมาจากว่า เครื่องกลไฟฟ้าหนึ่งเนี่ยมันก็มีหลายอย่างนะครับ ทีนี้ผมก็จะเสนอแนะว่า generator นะครับ generator กับมอเตอร์เนี่ยมันมีหน้าที่ต่างกันนะครับต่างกันอย่างไรนะครับ generator เนี่ย มีหน้าที่เปลี่ยนพลังงานกลให้เป็นพลังงานไฟฟ้านะครับ ส่วนมอเตอร์เนี่ยเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้เป็นพลังงานกล นะ ทั้งสองตัวนี้นะครับมีความว่ามันมีหลักการเดียวกัน หรือ โครงสร้างเนี่ยตัวเดียวกันเลยครับ เพราะฉะนั้น ทั้ง gen ทั้งมอเตอร์เนี่ย ใน DC เนี่ยนะครับมันเป็นได้ทั้ง gen และเป็นได้ทั้งมอเตอร์นะครับ ในตัวเดียวกันนะครับ แต่ ตอนแรกนี้บทนี้จะพูดถึงเฉพาะเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรงก่อน แต่วันนี้จะพูดถึงโครงสร้างและส่วนประกอบนะครับตามนี้เลย โครงสร้างและส่วนประกอบครับ โครงสร้างและส่วนประกอบเนี่ยสามารถแบ่งได้ตามนี้ครับ มี stator มีโรเตอร์นะครับ stator ก็คือส่วนที่อยู่กับที่ โรเตอร์ก็คือส่วนที่เคลื่อนที่นะครับ ส่วนที่อยู่กับที่ก็คือตรงนี้แหละครับ นะตั้งแต่ ขามันนี่แล้วก็เปลือกมันนี่นะครับ ขั้วแม่เหล็กขดลวดอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนที่อยู่กับที่ ส่วนเคลื่อนที่เนี่ยมันไม่ได้เคลื่อนที่นะครับ มันหมุนรอบตัวเองนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าส่วนที่อยู่กับที่เนี่ยมีอะไรบ้าง ไปกันเลยครับ จากรูปนะครับ ก็จะมี feed frame lifting eye terminal block อะไรพวกนี้นะครับ เป็นส่วนที่อยู่กับที่ แต่ทั้งหมดเนี่ยเรียกว่าเปลือกโครงเหล็กครับ เปลือกโครงเหล็ก หรือ magnetic frame หรือ yoke นะครับ หรือ yoke ไอตัวเปลือกโครงเหล็กเนี่ยทำมาจากเหล็กหล่อนะครับ หรือสารแม่เหล็ก เอาไว้สำหรับยึดขั้วแม่เหล็กนะครับ ยึด pole core หน้าที่ของมันนะครับ ก็ ทำให้ magnetic part เนี่ยครบวงจรนะครับนะ magnetic part ครบวงจร หรือทำให้เส้นแรงแม่เหล็กมันครบวงจรนั่นเอง นะครับ แล้วก็ มีหน้าที่ รองรับน้ำหนักทั้งหมดเลยของตัว เครื่องกำเนิดนะครับนะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ ส่วนที่อยู่กับที่อันแรกครับ อันที่สองครับ อันที่สองเนี่ยจะเป็นแกนของขั้วแม่เหล็กครับ pole core นะ pole core ทำมาจาก นี่ครับเหล็กหล่อเหมือนกัน เหล็กหล่อครับ cast iron นะครับ หรือเหล็กเหนียวครับ cast steel นะครับ cast steel นะ อันนี้เรียกว่า pole core นะ pole core Pole core เนี่ยมีอยู่ 2 แบบนะครับ มีแบบ A และแบบ B หน้าต่อไปจะเป็นแบบ B นะครับ แบบ A ก่อน Pole core เนี่ย ตัวนี้เนี่ยส่วนที่ขาวๆเนี่ยนะครับ มันจะทำมาจาก เหล็กเป็นแท่งนะเป็นแท่งนะครับตัวนี้ ส่วนตรงนี้เนี่ย ที่เป็น เหมือนฉมวกอะไรพวกนี้ นะครับ เรียกว่า pole shoe นะ pole shoe ทำจาก laminate sheet นะครับ laminate sheet นะอัดซ้อนทับกัน นะครับ ปั๊มให้เป็นรูปนี้อัดซ้อนให้เป็นรูปนี้เลยนะครับ แล้วก็มาประกอบกัน อันนี้คือทั้งหมดนี้คือแกนของขั้วแม่เหล็กนะครับ ต่อไปก็คือแบบ B ครับ แบบ B นะครับ อันนี้ pole core และ pole shoe นะครับ ไม่ได้แยกกันครับ เป็นชิ้นเดียวกันเลยนะครับ ก็เป็นแผ่นเหล็กบางๆนี่แหละครับ ปั๊มขึ้นรูปลักษณะนี้แล้วก็มาอัดซ้อนทับกัน ด้วยระบบไฮดรอลิกนะครับ ย้ำให้มันเป็นก้อนนะ ส่วนแผ่นเหล็ก laminate sheet เนี่ยก็มีความหนาตั้งแต่ 0.04 ถึง 0.01 นะครับ นิ้วนะ ประมาณนี้ จะเห็นสกรู2ตัวนี้ก็จะเอาไปยึดกับ yoke นะครับ ประมาณนี้นะครับ วิธีการยึดนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ใช้สกรูนะครับ ขันทะลุ yoke แล้วยึดฝังลงในตัว pole หรือขั้วแม่เหล็กเลยทีเดียวนะครับ โดยส่วนมากแล้ว pole core เนี่ยไม่ได้มีอันเดียวนะครับ เหมือนรูป มันจะมี อย่างน้อยก็ต้อง2นะครับ2 pole 2 4 6 8อะไรว่าไปนะครับ อันนี้คือส่วนอยู่กับที่นะครับ ตัวที่ 2 มาดูตัวที่ 3 ครับ ตัวที่ 3 เนี่ย ขาดไม่ได้นะครับ นั่นก็คือขดลวดครับ field coil หรือ pole coil ครับ นะ pole coil ขดลวดตัวนี้นะครับ ก็จะประกอบเข้าไปกับแกนเหล็กตัวนี้นะครับ ก่อนที่จะประกอบก็ต้องพันเข้าไปใน form coil ซะก่อน ให้เรียบร้อย ขดลวดทองแดงเนี่ยอาจจะเป็นกลมก็ได้แบนก็ได้นะครับ แต่ต้องอาบฉนวนก่อนนะ ที่ก่อนที่จะมาพันนะครับ พันให้เรียบร้อยแล้วก็สวมเข้าไปใน pole core นะครับ ตามรูปนี้เลยครับ หมดแล้วครับสำหรับส่วนที่อยู่กับที่ ทีนี้ไปดูส่วนที่เคลื่อนที่บ้างครับ นะ ตามรูปเลย เรียกว่า armature core นะครับ แกนเหล็กของ armature นะครับ ตัวนี้เนี่ย ก็ เอาไว้สำหรับรองรับขดลวดนะครับ ขดลวด armature นะครับ ที่จะเอามาพัน นะ ทำหน้าที่อะไร เป็นทางเดินของเส้นแรงแม่เหล็กครับ เพื่อให้สนามแม่เหล็กวิ่งจากขั้วเหนือไปยังขั้วใต้นะครับ ให้ครบวงจร นะครับ มันจะอยู่ระหว่าง pole core ฝั่งเหนือและฝั่งใต้นะครับ ประมาณนี้ นี่คือ armature core ครับ จะเห็นว่ามันมีทั้ง keyway air hole นะครับ มี slot laminate เป็นแผ่นบางๆนะครับ ลักษณะนี้ นะ ต่อนะครับ ต่อไป armature core เนี่ยนะครับ ก็ มันก็ต้องมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะ ไซส์เล็กเนี่ยมันจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางไม่เกิน 40 นิ้วครับ ตามรูปซ้ายมือเนี่ยนะครับ ถ้าไม่เกิน 40 นิ้วเนี่ยให้ปั๊มเป็นแผ่นเดียว แล้วมาอัดซ้อนทับกันให้เป็นรูปทรงกระบอกนะครับ แต่ถ้ามันเกิน 40 นิ้วเนี่ย ก็ ทำเป็นชิ้นครับเป็นชิ้นส่วน อาจจะเป็น 3 หรือเป็น 4 แล้วนำมาประกอบกัน นะครับ เพื่อความแข็งแรงไม่ยวบยาบนะครับเวลามันหมุนเพราะเวลามันหมุนเนี่ยหมุนด้วยความเร็วสูงนะครับ ถ้าไม่งั้นแล้วมันจะเสียศูนย์ประมาณนี้นะครับ ต่อไปครับ เมื่อมี armature core แล้วนะครับก็ต้องมี armature winding ครับขดลวดที่พันอยู่ในเนี้ยเส้นลวดทองแดงนะครับ ตัวนี้สำคัญเลยครับ ก็จะเป็นตัวนำที่ ตัดกับเส้นแรงแม่เหล็กแล้วก็จะ induce เหนี่ยวนำแรงเคลื่อนไฟฟ้าให้เกิดขึ้นบนนี้ ตัวหมุนนี้นะครับ ก็คือ armature winding นะครับ แบบนี้เรียกว่าการพันเป็นแบบวาล์วนะครับเป็นแบบวาล์ว แบบวาล์วเนี่ย ยังบอกต่อได้ว่ามันเป็นการพันขดลวดแบบ lap และก็แบบ wave การพันขดลวดแบบ lap แบบ wave เดี๋ยวจะอธิบายอีกทีนึง นะแต่ว่าเบื้องต้นก็คือมีผลต่อ ขนาดของแรงดันที่กำเนิดขึ้นนะครับ นั่นคือ armature winding มี armature core armature winding แล้วนะครับก็จะมีตัวนี้ครับ shaft ครับแกนหมุนครับ นี่เลย แกนหมุนเนี่ยสำคัญครับนะ มันก็จะเป็นตัวรับน้ำหนักนะครับรับน้ำหนักของ armature core นี่แหละ ส่งไปต่อที่ตลับลูกปืนนะครับ bearing นะครับแกนหมุนนี่นะครับ ยังมีอีกตัวหนึ่งที่อยู่กับมันนะครับนั่นก็คือ commutator นะครับเป็นทองแดงตรงนี้ครับเป็นซี่ๆนะครับนะ อันนี้เรียกว่า commutator นะครับ commutator นะครับเป็นซี่ทองแดง นะครับ ไม่ติดกันนะครับเนี่ยมันมีไมก้ากั้นไว้อยู่ กั้นระหว่างซี่แล้วก็กั้นระหว่าง commutator กับ ชาร์ปด้วยหรือแกนหมุนด้วยนะครับ commutator เนี่ยนะครับ มีหน้าที่นะครับเอาสายไฟจาก armature winding มาตรงนี้นะครับเสร็จแล้วมันก็จะมีหน้าที่เรียบเรียงไฟฟ้ากระแสสลับที่เกิดขึ้นบน armature core เนี่ย armature winding นี่นะครับ แปลงให้มันเป็นไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ จาก commutator ตรงนี้ครับก็ประมาณนี้ส่วนรายละเอียดว่ามันแปลงได้ยังไงเดี๋ยวต้องไปดูอีกทีหนึ่งนะครับในเรื่องของหลักการกำเนิดแรงเคลื่อนไฟฟ้ากระแสตรง มาดูส่วนที่เคลื่อนที่ตัวสุดท้ายครับนั่นก็คือตัวนี้หน้าตาจะเป็น อาจจะดูยากนิดนึงนะครับแต่ถ้าใครเคยสังเกตก็จะ รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนั่นคือแปรงถ่านครับ brush แปรงถ่านตัวนี้เนี่ยมีหน้าที่ครับ เอาไฟจาก Armature coil armature winding ผ่าน commutator นะครับส่งออกมาจากวงมาสู่วงจรภายนอกนะครับ นั่นคือแปรงถ่าน แปรงถ่านนี้ต้องมี 2 ตัวนะครับ 2 ฝั่งนะครับนะ ก็หน้าตา เป็นผงถ่านอัดแน่นนะครับ แท่งสี่เหลี่ยม บรรจุอยู่ในซองของแปรงถ่านนะครับ แล้วก็ถูกกดให้สัมผัสกับ commutator ไว้ โอเค อันนี้ก็คือส่วนประกอบนะครับ หรือ ในส่วนของโครงสร้างของเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรง นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นมอเตอร์ได้ด้วยนะครับสำหรับ หน่วยนี้หน่วยที่1นะครับ โครงสร้างและส่วนประกอบของเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรงก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ สุดท้ายนะครับในบทเรียนเนี้ย นะจะมี ตัวหนังสือ ที่คอมเมนต์ไว้เป็นสีแดงนะครับ ก็เผื่อไว้พวกเราได้ สังเกต เป็นแบบทดสอบนะครับ ก็ขอให้โชคดีนะครับในการทำแบบทดสอบครับ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ ขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับ